ครับวันนี้ช่าง Seng ขอถ่ายคลิปในห้องแอร์เย็นๆหน่อยนะครับอ่านานๆนะครับจะได้นั่งถ่ายคลิปในห้องแอร์สักทีหนึ่งนะครับก็กำลังจัดอะไรอยู่นะครับอ่าเป็นชุดไล่ข้างซ่อมบำรุงระบบน้ำอ่านะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง วี พี นะครับแล้วก็พวกเซ็ตปั๊มหัวฉีดอะไรพวกนี้นะครับและอื่นๆอีกอ่าหลายรายการนะครับก็ตอนนี้กำลังจัดอะไรอยู่นะครับตัวรถก็จะเป็น หนึ่งคันเป็น Dragon สามพันอ่าแปลงปั๊มสายมาแล้วอ่านะครับอ่าหนึ่งคันนะครับส่วนอีกหนึ่งคันก็เป็น Dragon เหมือนกันแต่ว่าเป็นเครื่อง สองพันห้า อ่า สี่ เจ เอ นะครับมี สี่ เจ เอ กับ สี่ เจ เอช อ่านะครับก็กำลังจัดอะไรอยู่นะครับอ่าที่ท่านเห็นกองอยู่ข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นอ่าของ สี่ เจ เอช แตกต่างกันยังไงก็ จะแตกต่างกันตรงอ่า สี่ เจ เอช พวกท่อยางจะโตกว่านะครับพวกท่อน้ำบนท่อน้ำล่างอ่านะครับแล้วก็อ่าหม้อน้ำจะได้เหนือกว่านะครับส่วนถ้าเป็น Dragon สองพันห้าร้อยนะครับเขาจะใช้หม้อน้ำตัวเดียวกับ ที เอฟ อาร์ อ่านะครับแล้วก็อ่า สี่ เจ เอช อ่าพวกแป๊บน้ำเลี้ยงเทอร์โบมันจะมีน้ำเลี้ยงเทอร์โบนะครับเพราะฉะนั้นข้อต่อตามข้างเสื้อสูบหรือฝาครอบวาล์วน้ำก็จะมีแป๊บสำหรับเลี้ยงน้ำ อ่านะครับส่วนปั๊มน้ำช่างก็จะใช้เป็นรุ่นคอใหญ่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องสองห้า สองแปด สามพันช่างจะใช้คอใหญ่ทั้งหมดนะครับเพื่อความทนทานรับแรงบิดได้สูง อ่านะครับอ่ารถของช่างเองนะครับบูทสามสิบห้า สี่สิบนะครับก็ใช้ปั๊มน้ำคอใหญ่อ่านะครับก็รับแรงบิดได้นะครับเคยใช้คอเล็กๆนะครับมันบิดกระเด็นพุ่งออกมาหม้อน้ำแตกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับบางทีเราอาจจะซื้อของถูกอ่านะครับปั๊มน้ำคอเล็กมันมันถูกอ่านะครับเสร็จปุ๊บ อ่าเจอเครื่องยนต์ใหญ่ๆกระชากไม่กี่ทีนะครับเครื่องเทอร์โบนะครับเอ่อคอปั๊มน้ำนี่ขาดท่อนกระเด็นออกมาเลยนะครับพุ่งเข้าหม้อน้ำเสียหม้อน้ำไปอีกใบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับในการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์อ่าวันนี้ก็ช่างจะ ทำคลิปอ่านะครับในห้องแอร์เย็นๆสักนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศอ่าในห้องอ่าเก็บอะไหล่นะครับแล้วก็ยังมีแฝนหลักๆก็จะเน้น ที เอฟ อาร์ Dragon อ่านะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องนะครับ ฟ้าบนี่นะครับภายในห้องอ่านะครับภายในห้องห้องห้องกลางห้องบัญชีอ่าเป็นทั้งโต๊ะบัญชีไปด้วยแล้วก็เป็น อะไหล่ไปด้วยอ่านะครับนี่นะครับหลักๆก็ จะสต็อกอะไหล่ เน้นทาง ที เอฟ อาร์ Dragon อะไรประมาณนี้นี่นะครับอ่ามีหมดนะครับ แป๊บนงแป๊บน้ำปั๊มนงปั๊มน้ำอ่านี่นะครับก็คือเดินหยิบกันในห้องกันทีเดียวเลยนะครับอ่านะครับก็ ไม่อย่างนั้นถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งวิ่งไปซื้ออะไรชิ้นหนึ่งนะครับโอ้โหรับรองว่าหมดน้ำมันเป็นถังๆแน่นะครับ อ่ากองนี้อ่านะครับสำหรับกองนี้นะครับอันนี้เป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าช่างก็กำลังจะจัดเตรียมอ่านะครับก็เป็นบางส่วนนะครับเอ่อฝั่งนี้ก็เป็นของ Dragon สามพันอ่านะครับนี่ครับทะเบียนเก้าห้าเก้าเอ๊ะเก้าห้าหกอ่านะครับเก้าห้าหกฉะเชิงเทรานู่นนะครับจอดอยู่ด้านนู้นอ่าด้านจอดล้างรถนะครับ อ่า นี่นะครับกองนี้นะครับของท่านทั้งหมดยังมีอีกนะครับอันนี้แค่บางส่วนนะครับก็เดี๋ยวช่าง วันนี้ทำคลิปในห้องแอร์เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไปกองข้างนอกแล้วก็มันต้องต้องจัดโต๊ะจัดอะไรนะครับก็ นี่อันนี้ช่างก็ต้องจัดนะครับเอ่ออันนี้ก็เป็นของคัน สองพันห้าร้อย นะครับมองดู สองพันห้าร้อย จะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามีพวกชุดกรองอากาศด้วยอะไรด้วยนะครับมีถ่ายน้ำมันเครื่อง วี พี เหมือนกันมีโอเมก้าให้เต็มระบบอ่านะครับน้ำมันอ่าน้ำยากาวอะไรพวกนี้อ่านะครับท่อน้ำท่อน้ำบางส่วนนั้นเนี่ยยังหยิบมาไม่หมดอ่านะครับ ก็นี่นะครับเป็นสองกองแบ่งเป็นสองกองนะครับอ่าชุดนี้ของ สามพัน อ่านะครับชุดนี้ของ สองพันห้าร้อย อ่านะครับอ่าส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรภายในร้านนะครับอยากได้เบรกเล็กเบรกใหญ่คลัตช์เล็กคลัตช์ใหญ่มีหมดนะครับท่อสูตรสแตนเลสอ่า นะครับเอ่อ เยอะอ่านะครับอะไรเยอะมากอ่านะครับอะไรช่วงลงช่วงล่างนะครับท่อยงท่อยาง อ่าอ่าง อะไรพวกนี้นะครับผ้าบงผ้าเบรกอ่านะครับก็หลักๆก็จะเน้น Isuzu ที เอฟ อาร์ Dragon นะครับพัดลมพัดลมเครื่องอะไรพวกนี้นะครับเต็มไปหมดนะครับอ่าก็โอ้โหหม้อน้ำหม้อน้ำหมดหลายรายการและสั่งสั่งมาเพิ่มด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะอ่าโอเคก็เดี๋ยวพาไปชมข้างนอกเลยนะครับ ครับก็ตามกันต่อเลยแล้วกันนะครับอ่ากับ เอ่อดากอนอ่านะครับแพ็คคู่กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าช่างเซ้งต้องทำคลิปรายงานอ่าคุณพี่คุณน้าเจ้าของรถอ่านะครับที่เอารถมาจอด อ่านะครับว่าตอนนี้จัดอะไรเรียบร้อยนะครับก็ตัวรถนี่รื้อบางส่วนนะครับคันนี้สีฟ้าฟ้าอ่านะครับสีฟ้าฟ้านะครับเป็นดากอนสองพันห้าร้อยอ่านะครับนี่นะครับก็รื้ออะไรออกมากองนี่นะครับบางส่วนและอ่านะครับก็คันนี้ทำโอเทอร์โบใบกุดนะครับ เทอร์โบนี่มองไม่เห็นใบหน้าเลยนะครับขอบอก แม่พอดีมันก็มืดซะด้วย นะครับ อ่ามองไม่ค่อยเห็นแล้วกันอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็อ่า ไล่ข้างซ่อมบำรุงระบบน้ำนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง วี พี อ่านะครับเปิดอ่างล้างแข้งเปิดฝาวาล์วเช็ควาล์วแก้ท่อหายใจล้างท่อไอดีโอ้สารพัดอ่านะครับปั๊มหัวฉีดอะไรพวกนี้อ่านะครับแล้วก็เทอร์โบใบกุดนะครับอ่านี้ต้องลงเทอร์โบเซตใหม่แล้วก็เป็น pot เล็กด้วยอ่านะครับอันนี้สำหรับคัน สองพันห้า นะครับก็ช่างลงมือแล้วอ่านะครับจัดอะไรไว้แล้วอ่านะครับอ่าส่วนคันนี้ก็เป็น Dragon สามพันอ่านะครับแพ็คคู่นะครับก็รื้อมาก็ค่อนข้างอ๋อคันนี้ล้างห้องเครื่องไปบางส่วนแล้วนะครับก็ต้องขอเวลานิดนึงนะครับเพราะงานละเอียดมากนะครับโอ้โหรื้อนี่ไม่ต้องห่วงนะครับออกมาเป็นกองกองอ่านี้เรา นี่ล้างห้องคงห้องเครื่องเก็บเนียนอ่านี่นะครับ เปิดเช็คเฟืองนงเฟืองหน้าเฟืองหน้ามันก็จะมีลูกปืนนะครับอ่าถ้าเป็นตระกูล Dragon นะครับไอ้ลูกปืนมันจะเป็นลูกปืนเล็กๆอ่านะครับถ้าเป็นถ้าเป็น ดีแม็ก อ่ามันก็จะใหญ่หน่อยอ่านะครับถ้าเป็นดู Dragon มันจะเป็นลูกเอ่อเฟืองลูกปืนเล็กๆอ่านะครับก็เอ่อเห็นเสียหลายคันเลยนะครับ Dragon อ่านะครับ Dragon ที่เพราะว่ามันจะใช้ เอ่อสเปคกับ ที เอ็กซ์ เอฟ อาร์ นะครับมันจะบางๆอ่านะครับก็อันนี้ก็นี่นะครับงานในห้องเครื่องนี่รื้อแล้วล้างแล้วนะครับก็นี่นะครับก็ค่อยๆรอประกอบอยู่นะครับก็ทำทำคลิปรายงานพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีจอดรอส่งนะครับ Dragon สองพันแปดโอ้โหนี่วันนี้มีครบเลยนะครับนี่นะครับอันนี้สองห้านู่นนะครับจอดรอส่งอยู่ตรงนู้นมีหลังคานะครับสองพันแปดอ่าอันนี้สามพันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอ่านะครับก็อันนี้ช่างก็ทำคลิป อ่านะครับอ่าจัดอะไรนะครับเตรียมเตรียมพร้อมที่จะประกอบอ่านะครับแต่ก็ต้องอ่าจัด renovate ห้องเครื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลักๆที่ลูกค้าเข้ามาทำนะครับก็จะมีเป็นเซตเซตเซตแรกก็อ่าไล่ข้างซ่อมบำรุงระบบน้ำอ่านะครับเซตที่สองก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง วี พี นะครับก็ในสองเซตเนี่ยสมควรที่จะต้องทำคู่กันนะครับแล้วก็จะ renovate ห้องคงห้องเครื่องอะไรทุกอย่างกริบเลยอ่านะครับส่วนเซตที่สามถ้าเป็นรถเทอร์โบเครื่องสองห้าสองแปดนะครับเราก็จัดชุดเทอร์โบ pot โตและพวกระบบปั๊มหัวฉีดถ้า อ่าแรงแรงพอแล้วอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวช่างก็จะปรับจูนให้แต่ถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องควันดำฟันเหม็นฟันโชะโชะอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะต้องเอ่อเปลี่ยนพวกหัวชงหัวฉีดเช็คใหม่หรืออะไรต่ออะไรก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับถ้าเป็นเครื่องสองห้าก็จะเป็นเกียร์เล็กคลัตช์เล็กอ่านะครับเราก็อาจจะยกเกียร์เกียร์ใหญ่คลัตช์สิบนิ้วอันนี้ก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเป็นเซตเซตไปยังไงเอาตัวรถมาที่หน้าร้านนะครับเดี๋ยวช่างเซ้งเอ่อ ตรวจเช็คอ่านะครับให้เรียบร้อยอ่านะครับเพื่อที่จะได้ซ่อมได้ตรงจุดอ่านะครับส่วนร้านช่างเซ้งนะครับอยู่บางแสน อ่านะครับ ชลบุรีนะครับเลยตลาดหนองมนมา สามสี่ กิโลนะครับจะมีสถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการสามนะครับสถานีตำรวจทางหลวงนะครับเอ่อ <coughs> เอ่อก็ เอ่อยังไงจะในเพจอ่านะครับก็จะมีแผนธงแผนที่บอกนะครับอ่าก็แหมพอดีคันคันคอนะครับฝนก็ตกทุกวันทุกวัน อ่านะครับวันนี้วันนี้เพิ่งจะเห็นแดดอ่านะครับเพราะนั้นก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องเพจ Facebook อ่าและช่อง YouTube และช่อง TikTok ด้วยนะครับ TikTok เป็นภาษาไทยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ